โอ้โห อะไรไม่ได้พูดไม่ได้ก็โอ้โห โอ้โหพูดไม่ทันขาดคำ อะไรวะเนี่ย อะไรวะเจอบอสอีกแล้วเหรอแล้วระหว่างทางที่ผ่านมานี่ไม่มีฮิวให้เก็บด้วยนะโหแล้วขวดเลือดก็หมดอีกสัตว์เลี้ยงเหรอ ไม่เอาอะเอา stun มาดีกว่าถ้าซื้อต่างร้านกันมันจะนับ stack แยกไหม ไม่ งั้นโอเคเอาระเบิดแล้วกัน อ่าสักประมาณห้าลูกกำลังดี มาไม่ต้องร้อง เข้านั้นเราปล่อยเพื่อนตายหือ ไม่ต้องมาชี้หน้า ไม่ต้องมาชี้หน้าเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ สามห้าสี่สิบฟาดเออเออ ถ้าไม่ตีไม่โดนเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวได้ได้ตีหลังตีหลัง อะไรวะเนี่ย มี skill อ่ะมี skill อ่ะลูกเล่นเยอะฮะลูกเล่นเฮ้ย เฮ้ยทำไมตีมันไม่ค่อยเข้าเลยวะเนี่ย ต้องตีหลังเหรอโอ้ธนูยิงแล้วใหญ่เลย ตีหลังโอ๊ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลูกเล่นเยอะฮะ ชิดมุมไม่ดีชิดมุมไม่ดีออกมาก่อน เนี่ยผมว่าเราตีหลังมาได้นะเออตีหัวได้ อ่าโอเค ต้องเล่นหัวแบบเนี้ย ฟาดที่หัวเอ้ย เดี๋ยวจะตายฮิวกัน เติมไว้รู้จักว่า มายิงอ่ะมันจะโดดตามทำไมวะเนี่ย อุ้ยโอ้โหมี damage เด้งด้วยเหรอเนี่ย ชิบหายแล้วมันบล็อกได้ปะเนี่ย ไม่น่าได้นะอย่าเสี่ยงดีกว่าเล่นหัวเอา มาปับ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 แลกได้อยู่แล้วจังหวะเนี้ยโอเคได้อยู่อย่างเงี้ย เฮ้ยทำไรอะเลดเหรอเอาจริงดิ เออมาเลดก็เลดมาบเข้าให้โอ้โหธนูยิงแทบไม่เข้ามันจะต้องทำ damage จากหัวอย่างเดียวเนี่ย เลิกปาได้แล้วมีดอะมา <laughs> จะโดดตามทำไมวะเนี่ยเอาปะละเอาปะละแลกปะละแลกโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้แลกมากไม่ดีเปลืองขวดเลือด มายังไงปามีอีกแล้วปาอะไรตั้งหนาวะเนี่ย เลดอะเลเลดอะเลดอุ้ย เลดแล้วไงตีหัวได้ เฮ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ย เมื่อกี้อยู่อีกฝั่งหนึ่งอยู่เลยไม่ใช่เหรอ โอ้โหคืนมันลื่น โอ้โห โอเค คงจะเป็นฉากนั่นแหละนะ และแล้วก็ถึงเวลา โกยสมบัติ มาขอแบบเบิ่มเบิ่มมันนะนะ เงย ยำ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 โอเคมา อู้ ลำบากเอาการเหมือนกัน ไอ้ลูกหัวกะโหลกนี่คือสกอร์ตายใช่ไหม มันนับรวมตั้งแต่ต้นเลยใช่ไหมผมก็ไม่ได้นับเหมือนกันนะ Arena unlock ถามว่าเล่นไหมไม่ไปต่อฮะเน้นในเรื่อง มันมีด้วยเหรอวะเนื้อเรื่องเนี่ยเปิดปากพูดสักคำยังไม่มีเลยพระเอกเนี่ยเออเอาตัวละครใหม่มาสักทีอะเบื่อละไอหัวกระป๋องอะ เอาเอาแล้วยิงอะไรวะเนี่ยโอ้ มั่วไปหมดเลย <laughs> อุ้ยโอ้โหมันปล่อยบอลไฟเฮ้ยอู้เกินไปเกินไปพอก่อนเอ้ยว่าแต่มันบล็อกได้ไหมไม่รู้เหมือนกันไม่น่าบล็อกได้นะมันเป็น damage เวทอะเดี๋ยวเราลองใช้เวทเฮ้ยไม่ได้จะยิงธนูโอเค เดี๋ยวลองใช้เวทน้ำแข็งดูเผื่อมันจะ แรง เท่าเดิมนี่หว่าเบาด้วยซ้ำมะเนี่ยเออแต่เราไม่ได้อัพพลังเวทนี่หว่าคุยกับใครวะเอองั้นตีมันธรรมดานี่แหละแรงสุดละปล่อยทำไมอะไฟอะฮะอุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลบก่อนกดฮิวก่อนนะโอเค มาถอยมาก่อนยังไง ธนูแล้วกันฮะระยะไกลดี มา จับหลบอย่าไม่ได้กิน เนี่ยผมว่าธนูได้ผลกับไอ้พวกนี้นะรู้สึกมันมันแรงยังไงไม่รู้อะไม่เหมือนไอ้พวกอัศวินนะรู้สึกว่ายิงไม่ค่อยจะเข้าเท่าไหร่โอเคไปต่อฮะคิดว่าน่าจะมีอีกนะไม่น่าจะหมดแค่นี้ผมว่ามันแลดูค่อนข้างไกลนะเออได้ไงมาละ หลบปั๊บนานแนบอ่ะอ้าวไม่ป่าหลอกให้ตายใจคนเข้าอุตส่าห์หลบโอ้ย เออเข้าข้างหลังเหรอฮะตีข้างหลังเหรอฮะ โอ้ยยิงจะโดนอีกเหรออย่างนี้มันต้องยิงสวนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อนเฮ้ยมันยิงรัวจังวะเฮ้ยพักบ้างดิมานามีเท่าไหร่เนี่ยโอ้โอ้จะตายจะตายเดี๋ยวก่อน มาทีละตัวเออ ตายยังหลบโอเคเสร็จไปหนึ่งอย่างนี้มันต้องเคาะกลางอากาศเป็นไงตายไหมไม่ตายเหรอ เคาะกลางอะโอเคมาโยนเออ level up สวยฟาดฟาดแชร์ได้ไหมแบบ double เอ้ย โอเคเรียบร้อย อู้ยดีนะ level up พอดีอะไม่งั้นนี่ มารู้ว่ามีอีกไม่เอ้ยเอ้ยรัวไปรัวไป เอ้ยอุ้ยโอ้โหมันมีท่าใหม่มานาหมดกันเป็นไหมเนี่ยฮะโอ้โหปล่อยรัวๆเลย โอเคเดี๋ยวเราล่อให้มันใช้อ่า เออเราเดียวพอมาได้จังหวะโอ้งัดขึ้นมาปับปับปับยังไงยังไง combo เออโดนสามไปดิตายไหม เฮ้ย drop heal แจมเฮ้ยมัน drop heal ด้วยอ่ะเออดีไหมโอเค ยังไงหมดแล้วเหรอ อ้าวหมดแล้ว อย่ามาขวางทางคนเขาจะทำมาหากินเนี่ยฮะ เฮ้ย drop อะไรอะแซนด์วิชเหรอ เฮ้ย โอ้โห นี่มันพี่เบิ้มนี่หว่า แล้วยังไงทีเนี้ย อ๋อ ไม่ใช่พี่เบิ้มพังประตูโอเค เก็บแซนด์วิชก่อน เฮ้ยเจ๋งอ่ะแปลงร่างเป็นพี่เบิ้มแล้วแบบตีแรงขึ้นห้าหน่วย <laughs> ห้าหน่วยอ่าฮะไปต่อฮะ อืมอืมอืมเฮ้ยเดี๋ยวนะป้ายมันบอกว่าอะไรอ่ะภูเขาไฟหยุดปะทุ <laughs> แล้วไอ้ที่เดือดปุดๆอยู่รอบนอกนี่คืออะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะตายฮิวก่อน ยังเดือดไม่พอใช่ไหมธนูยิงไรไก่โอ้โห มันปล่อยทีเดียวพร้อมกันเลยอ่ะจะปล่อยอะไรนักหนา ใช้ดีเหลือเกินเวทเนี่ยอย่างนี้มันต้องโอ้ยโอเคตายหนึ่ง ยังไง ตายอีกหนึ่ง โอ้ย มันชอบเล่นเวทเหรอฮะ หืม เอาการไม่ทันไรเลือดก็เหลือไปถึงครึ่งหลอดซะละ เดี๋ยวนะมีไอ้นี่ไหม ฮิวไม่มีมีแต่ขนมปังชิบหายแล้วแล้วขนมปังมีแค่สองก้อนเว้ย ต้องหวังเอาฮิวด้านหน้าแล้วสิแบบเนี้ย มา ลบหันแน่ ไม่ได้กินจะฟาดให้ยับฟาดจับยับฟาดฟาดตอบฮิวแจมเป็นไงตัวนี้ drop ไหมไม่เป็นไรครึ่งหลอดละ ไปต่อฮะ มาจ้วงก่อนได้เปรียบเอ้ยเว้า เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้มันตีรูปปั้นได้เหรอใช่ไหมอ่ะเมื่อกี้ไหนไหนลองลองลองเออเนี่ยตีได้จริงด้วยเฮ้ย drop heal เอ้าสวยดีอย่างเงี้ยแจมแบบนี้อยู่ยาวๆ เด้งไปคนละที คือปุ้ยใช้เวทเก่งเวทเหรอเอ้ย อืมนี่แหละ เป็นไงตายยังโอเค อ่ะกลับไปตีรูปปั้นเอาฮิวกันเอออุ้ย อ่ะอ่ะ ไม่มีเหรอหมดแล้วเหรอ เอาจริงดิ นี่เลือดจะไม่ถึงครึ่งหลอดเลยนะเฮ้ยไม่เอานะขออีกหน่อยดิสักก้อนหนึ่ง เออโอ้โหร้อยสามหกเลือดเต็มเลยโอเคไปต่อฮะ ที่จริงว่าอยากกลับไปซื้อฮิวเหมือนกันนะแต่ว่ามันจะได้เริ่มใหม่หมดเลยอะโอเคงั้นเราไปต่อเลยแล้วกันเนาะ วกกลับไปเสียเวลาเปล่าอะอ่าฮะได้เงินนะทั้งนั้นรูปอื่นก็น่าจะได้เงินเหมือนกันนะฮะอ้าวเฮ้ย เฮ้ยทำไมไอ้โจรปล้นศิลาเนี่ยใช่ป่ะมาใครวะน่ะเอ้าไปไหนอะอย่างนี้เราต้องกลับตามมันไปด้วยปะเนี่ย หรือ อ้าว บอสเหรอเอาอีกแล้วเหรอ เฮ้ยทำไมช่วงนี้มันถี่จังอะเอาจริงดิ อ้าว อ๋อไม่ใช่มา summon โอ้โหคิดจะมาขวางเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยมีตัวดาบทองตัวหนึ่งเอาตัวดาบทองก่อน เฮ้ยเดี๋ยวอุ้ยเฮ้ยมันตีสูงจังวะน่ะ หรือว่าเราโดดต่ำไปวะก็ไม่นะมันน่าจะมีโดด step เดียวปะไม่รู้ละล่อตัวดาบทองก่อนตอนเนี้ยเออมาเออแต่ผมรู้สึกว่า damage โยนนี่มันแรงกว่าเราตีธรรมดาอีกนะตีธรรมดายี่สิบแปดอ๋อไม่ใช่เออ damage มันพอๆกันถ้าอย่างนั้นมันก็ต้องโดดฟาด combo เออเป็นไงไม่ตายให้มันรู้ไปยังไงเนี่ยโอเค มาอีกสี่ตัว ฟาดคู่ อย่าเพิ่งไปฮะ แตกเฮ้ยโอ้โหลืมไปมันตีสูงโอเคตั้งหลักตั้งหลักตั้งหลักโอเค ได้อยู่ dash เหรอ dash เหรอ dash เหรอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค โอ้โหตีอย่างแรงไอ้นี่ก็ยังนี่แน่หัวโขกไปทีนึงเป็นไง โอเค เดี๋ยวผมไล่ตีรูปปั้นเก็บให้ครบทุกตัวดีกว่าฮะ ถ้ามันไม่ได้ฮิวอย่างไรก็ได้เพชรนะโอเคได้เพชรจริงด้วยอยากได้ฮิวอ่ะเฮ้ย โอ้โหยี่สิบเจ็ด เลือดแทบไม่ขึ้นเลยเนี่ย เหลือแต่ขนมปังสองก้อนน่ะผมว่าต้องใช้ขนมปังแล้วแหละเอาไงดีธนูไหม นี่แน่หลอกกระซวกไปทีนึงเฮ้ยอะไรเรา เป็นไงตายไหมอุ้ย ยังอยู่อีกเหรอ อึดเกินไปนะบางทีอะฮะเป็นไงทีนี้ตะ โอ้โหเราต้องมาเล่นใหม่หมดเลยวันนี้ มาเอากรอบมา จะได้หนาๆหน่อยโอ้อย่างไกลเราต้องมาเริ่มใหม่หมดเลยอะเอ้ยจะว่าไปเมื่อกี้เราไปไกลถึงไหนนะแต่น่าจะประมาณหนึ่งได้เลยนะ มาไอ้พวกบ้าเวทใช้เวทดีนักเหรอรู้จักไหมแค่ชั่วฮิตอะฮะ รู้จักไหมเฮ้ย เฮ้ยเกาะที่อัพมาเหมือนจะช่วยได้ฮะ แต่ก็ไม่เท่าไหร่นะเลือดยังลดเยอะอยู่ดีอะ เออก็อัพไปขั้นเดียวนะหวังอะไรมาก โอเคฮะเดี๋ยวผมกลับไปซื้อขวดเลือดก่อนแล้วกัน